สิ่งสำคัญนะครับที่เราควรตรวจสอบก่อนที่จะเสียเงินซื้อประกันภัยรถสักหนึ่งฉบับนะครับผม สวัสดีครับวันนี้ผมมาแนะนำนะครับกับคลินิกประกันภัยรถนะครับจะมาแนะนำเรื่องเกี่ยวกับการเลือกซื้อประกันภัยรถสักหนึ่งฉบับนะครับเราควรตรวจสอบสิ่งใดก่อนที่จะตัดสินใจนะครับหนึ่งนะครับเราควรขอเรียกดูใบหรือบัตรอนุญาตตัวแทนหรือนายหน้านะครับที่เขาเหล่านั้นนะครับมาเสนอขายเราหรือเราไปติดต่อขอซื้อกับเขานะครับว่ามีใบอนุญาตมีเลขที่ใบอนุญาตถูกต้องตามคปภ.หรือไม่ตามตัวอย่างด้านข้างนี้นะครับอ่าหรือนะครับเราตรวจสอบได้เลยครับวันนี้เป็นสิทธิ์ของเรานี่แกขอตรวจสอบดูได้นะครับแล้วก็ประเภทประกันภัยรถนะครับตอนที่เราตัดสินใจซื้อแล้วเนี่ยนั้น เงื่อนไขในประกันภัยรถนั้นเป็นอย่างไรสิ่งที่อยากจะให้ตรวจสอบกลับไปเลยนะครับหนึ่งนะครับความคุ้มครองทรัพย์สินบุคคลภายนอก เพื่อนๆสามารถสอบถามกลับไปได้เลยครับว่ากรมธรรม์ภัยฉบับนี้ที่กำลังจะตัดสินใจซื้อเนี่ย มีความคุ้มครองทรัพย์สินบุคคลภายนอกเท่าไหร่ ตัวนี้เป็นจุดสำคัญมากเลยนะครับเพราะว่าตัวนี้คือตัววงเงินที่จะนำไปซ่อมแซมให้กับรถคู่กรณี เพื่อนๆก็ลองดูนะครับว่ามีวงเงินมากพอไหม ตรงนี้ ว่าจะไปคุ้มครองทรัพย์สินบุคคลภายนอก หากเป็นรถยุโรปหรือรถยนต์ไฟฟ้าเนี่ยตอนนี้ก็มีมูลค่าสูงเพื่อนๆก็ควรเลือกตรงนี้ให้มันมีมูลค่าที่มันสูงเอาไว้ก่อนเพื่อความปลอดภัยทรัพย์สินของเราเองด้วยวงเงินของเราด้วยยกตัวอย่างนะครับที่ผมพูดอย่างนี้ก็คืออะไรสมมุติว่านะครับเกิดเหตุแล้วเราเป็นฝ่ายผิดนะครับแล้วรถคู่กรณีของเรานะครับนำไปตีมูลค่าในการซ่อมนะครับเกิดสูงกว่าทรัพย์สินบุคคลภายนอกที่เรามีอยู่ในกรมธรรม์ของเราที่เราซื้อนะครับส่วนต่างเนี่ยเราต้องเป็นผู้รับผิดชอบเองนะครับตรงนี้นะครับก็เลยให้ความสำคัญตรงนี้ เป็นอันดับสองเลยครับอันดับสามนะครับความคุ้มครองทุนประกันของเรานะครับ ว่า เรามีทุนประกันรถที่เราซื้อเนี่ยเท่าไหร่บางทีเราไม่เราไม่ได้ตรวจสอบนะครับเราเห็นเบี้ยประกันภัยถูกโอ้ประกันภัยประเภทหนึ่งเบี้ยถูกเราก็จัดการเลยครับเราก็คิดว่าโอ้ยครอบคลุมหมดแล้วสบายใจได้แต่ที่ไหนได้นะครับเราไม่ได้ดูทุนประกันภัยรถของเราครับตรงนี้ครับเกิด ประเภทหนึ่งนะครับอย่างที่ทราบกันนะครับหรือสองบวกนะครับจะมีความคุ้มครองสูญหายและก็ไฟไหม้ นะครับเกิดมูลค่ารถของเราตอนนั้นเนี่ย สมมุติอันนี้สมมุตินะครับเป็นตัวเลขสมมุติ สามแสน บาท แต่เราซื้อไปแล้วตัดสินใจซื้อไปแล้วโอ้โหเบี้ยถูกประกันภัยประเภทหนึ่งครอบคลุมสบายใจได้เกิดโชคร้ายครับเกิดเหตุการณ์ไม่คาดคิดเกิดขึ้นนะครับรถสูญหายนะครับแต่ทุนประกันภัย ในกรมธรรม์ภัยที่เราซื้อไปนั้นมีทุนประกันภัยเพียงแค่ หนึ่งแสน บาท เท่ากับมูลค่ารถตรงนั้นของเรามีแค่นั้นเลยนะครับ ตรงนี้นะครับก็จึงอยากจะให้ตรวจสอบกลับไปนะครับอันนี้เป็นสิทธิ์ของเรานะครับเราสามารถตรวจสอบกลับไปได้เลยนะครับผม หนึ่งนะครับ เลขที่ใบอนุญาตบัตรหรือใบอนุญาตตัวแทนนายหน้านะครับ ขอดูได้เลยนะครับตามสิทธิ์ของเรานะครับ สองนะครับความคุ้มครองทรัพย์สินบุคคลภายนอก อยากให้มีสูงที่สุดเอาไว้เท่าที่เราจะมีได้เลยนะครับ ตรงนี้นะครับ สามนะครับ ทุนประกันภัยรถของเรานะครับ เราดูเบี้ยแล้วเราเฮ้ยเราก็ต้องเอะใจนิดนึงนะครับ เบี้ยเบี้ยทำไมเบี้ยถูกจังประเภทหนึ่ง มีอะไรที่มัน ผิดแปลกอะไรไปหรือเปล่าเราก็ขอดูว่าทุนประกันภัยตรงนั้นเท่าไหร่ถ้ามันน้อยเกินไปเราก็อาจจะต้องบอกเขาว่าเฮ้ยถ้าเราอยากได้ทุนประกันเพิ่มเนี่ยเบี้ยสูงขึ้นมานิดนึงไม่เป็นไรนะเรารับได้เราก็ สามารถที่จะบอกตัวแทนได้เลยนะครับแล้วตอนนี้นะครับก็จะมีการผ่อนด้วยนะครับผ่อนเบี้ยประกันภัยรถได้ด้วยนะไม่ว่าจะเป็นสามเดือนหกเดือนนะครับเราก็สามารถขอผ่อนได้นะเพื่อที่จะได้ความคุ้มครองที่มันสูงขึ้นตามมูลค่ารถของเรานะครับในท้องตลาดนะครับโอเคถ้าหากมีปัญหาหรือข้อสงสัยอะไรก็เราสอบถามมาใต้คอมเมนต์นะครับผมคลิปนี้ดีมีประโยชน์ฝากแชร์ปฏิตามครับพบกันใหม่กับคลินิกประกันภัยรถกับตีประกันนะครับ ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ